บ้านสวนเราฝัน เสนอ นกกระเต็น ราชาแห่งนกกินปลา Kingfisher ในช่วงฤดูอพยพ นอกจากนกต่างๆที่เราได้เห็น ไม่ว่าจะเป็นนกเกาะคอนหรือว่านกเหยี่ยวต่างๆแล้ว ยังมีนกอีกชนิดหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือนกกระเต็น เพื่อนๆอาจจะได้เห็นตามท้องไร่ท้องนา หรือตามป่าชายเลน อย่างเจ้าตัวนี้คือนกกระเต็นน้อยธรรมดา ตัวจะนิดเดียว แต่มีความสามารถในการจับปลา ดังชื่อของเขาก็คือ Kingfisher นกกระเต็นน้อยนี้จะมีอาณาเขตในการหาอาหาร แยกกันอยู่ แต่ละตัวจะไม่มีเส้นเขตแดนทับซ้อนกัน แม้กระทั่งตัวผู้ตัวเมียก็จะแบ่งแยกเขตแดนกัน แต่ในฤดูผสมพันธุ์ เขาก็จะอนุโลมให้สามารถอยู่ในเขตแดนเดียวกันได้ เมื่อจับคู่ทำรังเสร็จแล้วแยกย้ายกัน ลูกโตแล้ว ก็จะแบ่งอาณาเขตเหมือนเดิม นกกระเต็นมักจะอยู่ตัวเดียวโดดเดี่ยว น้อยครั้งที่จะพบเห็นนกกระเต็นอยู่เป็นคู่ เฉพาะช่วงจับคู่ทำรังเท่านั้น เจ้ากระเต็นน้อยนี่มีความน่ารักและสวยงามมาก เป็นที่ต้องตาต้องใจของนักดูนกทุกคนนอกจากนกกระเต็นน้อยธรรมดาแล้ว ยังมีนกกระเต็นอีกชนิดหนึ่งที่โตขึ้นมาอีกนิดนึง นั่นก็คือนกกระเต็นหัวดำ เจ้าตัวนี้ก็จะมีสีสันสวยงามเช่นกัน แต่เราจะพบเห็นได้บ่อยก็คือช่วงฤดูอพยพ ในช่วงฤดูทั่วไปก็จะมีประจำถิ่นบ้าง แต่ก็ไม่ได้เยอะมากมาย เจ้ากระเต็นหัวดำนั้นมีสีสันสวยงาม ลักษณะที่เห็นเด่นชัดก็คือ ที่หัวเหมือนคนใส่ไอ้โม่งอยู่ เป็นสีดำ ปากสีแดง ด้านหลังสีน้ำเงิน เมื่อมีภัยเข้ามาหรือใครไปอยู่ใกล้ๆ รู้สึกอันตรายเขาจะขยับหัวขึ้นลง เรามักจะเห็นเจ้ากระเต็นนี้อยู่ตามท้องไร่ท้องนาสวน หรือว่าตามป่าชายเลนนะครับ จับปลาเก่งมาก นอกจากกระเต็นหัวดำแล้วจะมีนกอีกชนิดหนึ่ง ก็คือกระเต็น อกขาว กระเต็นอกขาวนี้ ทุกคนมักจะสับสนกับกระเต็นหัวดำเนื่องจากว่าเขามีลักษณะใกล้เคียงกัน แล้วก็ถ้าเห็นด้านหลังเนี่ย ก็จะมีสีชัดเจนเป็นสีน้ำเงินกับสีฟ้า บางคนจะคิดว่าตัวเดียวกัน แต่เจ้ากระเต็นอกขาวนั้นจะมีลักษณะเด่น ชัดนอกจากสีที่หลังเป็นสีฟ้าหรือสีฟ้าเข้มๆแล้ว ที่อกด้านหน้าจะมีสีขาวชัดเจน และหัวก็เป็นสีน้ำตาลไหม้ ตามลำตัว เจ้ากระเต็นอกขาวนั้น นอกจากอยู่ในป่าชายเลนแล้ว มักจะพบได้ตาม สวนป่าผสมไร่นาสวนผสมต่างๆ หรือตรงไหนที่มีแอ่งน้ำลำธารก็จะได้พบกระเต็นอกขาว เพราะเขาสามารถหากินนอกจากปลาแล้วก็ยังกิน จิ้งจก หรือว่ากินกิ้งก่าตัวเล็ก กบเขียดก็กินได้ ยังมีอีกกระเต็นอีกชนิดหนึ่ง แต่ไม่ได้ชื่อว่ากระเต็นเหมือนคนอื่นเขา นั่นคือนกกินเปี้ยว แต่จริงๆแล้วเขาคือ Kingfisher เช่นเดียวกัน แต่เหตุที่ได้ชื่อว่าเป็นนกกินเปี้ยวนั้นก็คือว่า เขาชอบกินปูเปี้ยว ตามชายเลน ตามคูน้ำ แหล่งน้ำคลองที่มีโคลน และมีปูไต่ ตามโคลนต่างๆ แต่ก็ไม่ได้กินแค่ปูเปี้ยวอย่างเดียวนะครับ ปลาก็กิน จิ้งจกก็กิน กบเขียดเขาก็กินเช่นกัน เพียงแต่ชื่อเป็นชื่อที่ได้ตั้งมาจาก ชาวบ้าน ในสมัยก่อนแรกๆที่ได้เห็นเขากินแต่ปูเปี้ยว ก็เลยเรียกมันว่านกกินเปี้ยว ลักษณะทั่วไปก็คือเหมือนนกกระเต็นทั่วๆไปเช่นกัน ในครั้งหน้า เราอาจจะมาเจาะลึกกับนกกระเต็นให้มากกว่านี้นะครับ ในครั้งนี้ จะได้พาให้เห็นนกกระเต็นสี่ชนิดที่พบได้บ่อย ในประเทศไทย และครั้งหน้าหากมีอะไรเพิ่มเติมหรือนกชนิดอื่น ก็โปรดติดตามในคลิปต่อไปที่บ้านสวนเราฝัน สำหรับครั้งนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ